ค่ะกับสวัสดี FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าขี้ผ้ารวยค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดกาพาพี่น้อง FC มาอยู่กับพี่เขียวค่ะ พี่เขียวอ่าคนนอนในโรงนั่นเองค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ค่ะมื้อนี้เพิ่นก็จะมีเลขสูตรเนาะค่ะมาฝากมาตอนพี่น้อง FC นำกันค่ะพี่น้อง FC ค่ะถ้าเขามาแล้วก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเฮาค่ะทางช่องของเฮาก็เสนอเป็นสื่อกลาง เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดค่ะ ค่ะมารอรับชมรับฟังนำกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะพี่เขียว
สวัสดีครับ
พี่เขียว
เนาะค่ะ
ครับ
พี่เขียวคนนอนในโรง
โอ้เป็นจังใดก่อค่ะคือได้นอนในโรงเว้าให้สู่ฟังจัก
อืม เป็นตาญาตินะชื่อนี่อืมอืมอืมเอาสาเหตุที่รอดในโลกนี่เป็นไปมาจังไดครับ
เทื่อเลยค่ะ
โอ้ก็หนึ่งก็อยากต่ออายุเฮานำ
อืม
ก็สองก็อยากมีโชคคั่นเถาะครับ
ครับอืม
อยากมีโชคแบบว่าอยากถึงเรียกว่าซั่นเนาะว่าง่ายๆเถาะ
เออเออครับผม
อืม
คนเฮาก็ได้
อ่า
เป็นเคล็ดบ่ค่ะ
เกิด
อืม
ครับครับเป็นเคสครับ
อ๋อ
ไปนอนวันพระบ่ค่ะ
บ่ครับเฮาอยากไปนอนวันวันหยังก็ได้ครับ
โอ
โอ
โลกนี้
้
้
เขาเขาบ่ได้ห้ามนะครับ
เออบ่บ่ได้บอกว่าจะสิไปนอนวันใด
ค่ะค่ะ อื
ครับ
อืมครับ
ม ไปแล้วได้โชคอีดีบ่ค่ะบัดนี้
ก็ได้ครับก็ได้ได้ใส่อยู่นี่เด้
โอ้
โอ้โธครับบ่ธรรมดาครับ
เจ้าตัวว่าธรรมดาค่ะพี่
FC
เส้น
เส้น
น้อง
เส้นละบาทเส้นละบาทอะ
เส้นนี้ใหญ่หนูเส้นละบาท
โอ้
เหรอ
เส้นละบาท
บ่แม่นมั้งครับ
เอาก็
อ่ามีโชคซื้อทองบาท
เออ
เดี๋ยวนี้
เอาก็ก็ก็ไปนอนโรงอะไรก็ถือ
สามหมื่นกว่านะ
ไปแม่พ่อไหวนอนน้ำเพิ่
เลขกันละ
ไปนอนไหนแม่ว่าไหว
น พุละโลง
ห่วย
กันได้
ข้าแต่คิดว่าจังซั่นคันนอนปุ๊บได้ป้าผู้ขาสินอนจักเดือนละสองเทื่อพุ่นเด้อ
ลงลงป่าหรือลงเย็นพี่
ก็โล่งเย็นนี่โล่งอีดีนี่ล่ะโล่งที่เขาใส่ศพเฮานี่ล่ะใส่
โอ
แมน
ศพคนตายล่ะแบบเขาสิเอาลงไม้ใส่อีกทีนึงบ่เข้าไป
้
อืม
อืม
ข้างในยัดเข้าไปมันสิเป็นล้อเลียนออกมา
อือๆ
เย็นนะครับ
โอ้ไปนอนอีดีนี่นอน
ไปนอนในยัดเขาในหันเลยบ่
เฮาก็มุดเข้าไปเลยแล้วเราเปิดเข้าก็มุดเข้าไปเลยไหมครับ
มุดเข้าไปในโรง
มุดเข้าไปในโรงอะเฮาก็อธิษฐานเอาครับ
อยู่ในโรงเย็น
ในโรงเย็นนั่นล่ะปิดประตูเกือบไป
โอ้โธ่ว่ามันนอนธรรมดาบ่แม่นติมันนอนโรงเย็นพุ่นติเดี๋ยวนี้
โอ้ยเธอมีผู้
ก็นอนลง
นอนโล่งเย็น
ไปลอยล็อกไว้เพราะแห้งตัว
เออ
อืม
บ่มีดอกครับ เพราะว่าอ่าเจ้าของโรงเขาก็ยืนเฝ้าอยู่
โอ้
ว่าส่วน
เขาจะปิด
ว่าซั่นแหน่
นี้นึกว่า
ให้เฮาอะนะ
ไปคนเดียวเถอะบังเอิญล่วงล็อกนี่โอ้ยออกบ่ได้เพราะแห้งนี่ครับ
อืม เบิดคืนนี่เฮ็ดจั่งใดเนาะ
ครับ
ได้อีหลี
ครับก็ได้อีหลีครับนี่นอนไปนอนก็ได้อีหลีครับโชคอะ
อื ม
อืมได้อีหลีโศก
เป็นจั่งใดไปนอนที่แรกครั้งแรกที่สุดค่อยกล้าเข้าไปนอนครับ
ครั้งแรกกันบ่ก็คือว่าเจ้าของมันเป็นคนบ่ค่อยสำบายนำนั่นล่ะครับไปผ่าตัดมานะ
อืม อ๋อ อืม
ก็เลยไปนอนมันก็ดีขึ้นดีขึ้นนะ
อืม
อ๋อ
เออก็สิต่ออายุเราไปเรื่อยจากเราป่วยเราก็สิค่อยอาการมันก็สิดีขึ้นไปเรื่อยนะครับ
อืม อืม อืมๆๆ
อันนี้คือความเชื่อนะ
ครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ
เคยครับเคยได้ยินแต่เพิ่นว่า
อืม
อืมนั่นล่ะ โอ้ยเอารถเด้อบัดนี้ผู้อยากได้
ค่ะ บาดนี้คันเว้าเรื่องโชคลาภก็อยากถามล่ะค่ะ งวดนี้เป็นจังไดเลขได้มาไปค่ะ
ขอกะได้มาแล้วครับ งวดก้อนกะได้มาแปดหกเจ็ดครับ
ปะโท
โอ้สามตัว
ครับ
ไปได้มาจากไสคือคักแท้
ปะทู
อัน
เลขซ่องบ่าย
บอว่าแมนครับบ่เป็นเลขซ่องครับ คือเลขมันมีที่มา แต่ว่าเพิ่นบ่ให้บอกนะครับ
โอ้เลขลับวงใน
ว่ามาจากไส ครับบ่รู้
เลขลับ
เลข
ไม่ให้บอกเลขลับแล้วเนาะ
เลขปูเพิ่นมาบอก
อืม
ฮึว่ามันเลขลับเพิ่นเลขปูเลขหยังครับ
บ่มันมีผู้เอาเอามาให้ไหมครับ
มีผู้เอามาให้วงใน
โอ้
มาจากมาจากนู่นแหละ
วงใน
เอ่อเอ่อเอ่อมาจาก
เออ
ข้าง
อ่าอ่า
อยู่นู่น
ในจาก
มาจาก
นู่นล่ะ
ข้างใน
ครับ
เอารู้กันเนาะครับเนาะ FC ครับ
อืม
ครับอันนี้ใส่นี่ก็งวดงวดสามสามศูนย์ด้วยเนี่ย
ว่ามาจาก
ป้
เออ
ไปนอนแล้วกาได้โชคกันไหม
าโธ่
โอ้ครับผม
โอ้สะพ่ออยากมาหาพี่เขียวเนาะบ่ได้
อ่า
อืม
มาโดนนี่นี่
แต่ก็ถามหาพวกเจ้าอยู่ไปทางใดเบิด
โอ
โอ้ไปทางไหนเพิ่นยามเรียกเขาว่าติ
อีเบอร์โทรก็
อืม
โทรไม่ติดเนาะ
อ๋อ เอาขอเบอร์โทรให้ FC หน่อยค่ะ เพื่อแอดมินมาบ่ทัน
ครับก็เปลี่ยนเบอร์เบอร์ใหม่นะครับ
เอาเบอร์เก่าคือเปลี่ยนบัดนี้
เป็นเป็นเบอร์ คือว่าเบอร์นั้นมันอิหยังกับมันเป็นอีหยังกับไอ้อิหยังกับมันมันบ่มีโชคเบอร์นั่นนะ
โอ้มันบ่เฮง
เบอร์ไม่มีโชคโอ
แ
้
เปลี่ยน
เอาเอาเอา
มนครับ
เบอร์ใหม่ละเฮง
เอา
ครับ
บ่ค่ะ
เฮงครับกะเลขก็ออกอยู่เบอร์เบอร์โทรศัพท์นี่แหละ
โอ
อ้าว อยากได้เบอร์ได้บาดนี้
้
อ่างวดบางต้นปีมันก็ออกว่าเปลี่ยนมากับมีโชค
ค่ะ
เป็น
อื
หกเก้าหาลงไทายหกเก้าหา
ม
ครับ
ครับมันก็ไปตรงกับทะเบียนรถ
อืม
อื
หาเก้าพอดี
อืม
โอ
ม ค่ะเบอร์หยังค่ะบาดนี้
้
FC ขอเบอร์ได้ปะ
อ่าได้เยอะครับแต่ว่าจะเขียนไว้ที่หลังให้ให้ไปให้ให้ให้ยูยูทูบเป็นผู้
อ๋อหลังไม้นะ
อ๋อเอา
อ๋
ครับเนาะอืม
เอาเอาไว้ให้แอดมิน
อ
อ่าแอดมิน
บอกเนาะโอเค
โอ
อ่าโอเค
ครับครับ
ครับผม
ครับได้ครับได้
ครับครั้บ
ค่ะแต่
อืม
ได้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 
อืมถ่ายโทรศัพท์ตัวใดก็ค่ะอันบ่หัน
อืม
เก้าพ่อแมนหกเก้าหาครับ
หกเก้าห้า
ลงท้าย
หกเก้า
เอาลงไว้แน่
หกเก้าหา
เลขไทย
โทรศัพท์หมานเพิ่นหกเก้าห้า
โอ้โทรศัพท์หมานหกเก้าหาเลขไทยเนาะครับเนาะ
ครับ เลขท้ายมันน่ะหกเก้าหาแต่ว่า
อ่าหกเก้าหา
แต่ว่าเลขกันก็ได้มาและละเลขก็ได้
อืม
อืม
เอา
เนาะ
เลขลับๆเขาส่งมาลับ
ตัวไหนพี่ บอก
สามตัวได้เลยครับสามตัวแล้วนะ
โอ้สามตัวเลยบ่ฟ้าวจดครับ
ๆป๊าด
อ่า
บานนี้พี่ก่อนพี่ฟ้าวจดไปก่อนเด้อครับ
นี่
หนึ่งหกสี่
อืมหนึ่งหกสี่
อ่ามันก็ใกล้ๆกับเลขดังเขานั่นแหละหกหา
หึ
อ
เลขดังมาใช่เนาะ
ื ม
หกหาแล้วมาทำน้องหันที่เขามีแต่เลขเลขดังอะนะ
ตัดเลนเอา
โอ
ซื้อกันเต็ม
้
หนึ่งหกสี่
นึงไงนะ
หนึ่งหกสี่
กระตัดหนาหลังซื้อครับมันนี่
ครับตัดเอา
ครับ ครับ
วงกลมเนี่ย
เลขเลขสองตัวบ่มีบ่ค่ะเลขกลางนี่ค่ะ
บัวครับอันนี้คือเพื่อนใหายแต่ข้างบนนี่นะ
โอ้เฮาตัดเลนเอา
ครับเขาก็ซื้อบนล่างไว้นั่นแหละครับ
โอ้เฮาตัดเลนเอาคือตัดสองตัวเป็นหนึ่งหกเป็นหนึ่งสี่เป็นหกสี่
ครับมันก็ออกตรงๆนะเมื่อกี้ก็
เอาพี่ผมขอถามหน่อยอ่าวงในเขาส่งมาพี่ให้พี่กี่รอบแล้วครับเนี่ย
ผมก็ไปนอนโล่งกะเขาเขากับมีโชคมีเขาก็โทรมาบอกเลยนะ
ครับ
ครับ
โอ้เขาเขาเขาส่งให้กี่รอบแล้วครับพี่
ก็ส่งมาให้รอบรอบแล้วก็ก็สามศูนย์
ครับ
ก็ก็ถือก็ก็รอบเมื่อกี้กับแปดหกเจ็ดนะครับ
โอ้
ครับ
เขาจะโทรมาหาพี่เลย
ครับใกล้ๆมือเขาจะโทรมานี่สิเหรอมาหัวแต่มามือมือนี้
ครับ โอ้เสร็จโอ้ฟุกเลยเนาะพอไหวเนาะ
ก็ยังมามาถือมือพอดีครับ
อืมฟุกเลยวันนี้ ได้ฟุกเลย
อืมทางช่องได้มีโอกาสมาพอดี
อ่า
ครับ
คิดคิดถึงพี่เขียว เอาพี่เขียวเล่าความฝันเมื่อวาน
ครับ
ให้ผมฟังหน่อยที่พี่เขียวบอกว่าจะมีเหมือนมีคนมาถ่ายรูป
แม่นครับพากำลังพากันที่ไปลงในสาป่ามันมีผู้มาถ่ายรูปออกมาครับใส่สุดขาวสิละแต่ว่าผู้ใดบ่รู้คือกัน
เออ เออ
อืม
ขอถ่ายรูปไว้แน่มันหลักฐานท่านเลย
เออ
เออ
มันสิบ่มาจับกันบ่ท่านได้ว่าสิ
เออ
อ๋อ
เขาจะมาจับไง
อืม
ถ่ายรูปไว้สิมาจับผมนะ
โอ้วันนี้ทางช่องก็เลยได้มาพอดี
เออ
เออมาพอดีเอาคือบังเอิญนะนะ
คือฝันแม่นแท้วะดิ
เออ
อืมว่าต้องฝันก็จะแม่นตลอดเนาะต้องฝันนี่
ครับผมผมมักฝันแม่นในลางเทื่อฝันฝันมีคำอื่นเห็นผลจังซี่นะโอ้ความฝันผมนะ
อืม อืมอืม ครับผม
ครับมัน
อืม
ฝันมักสิเป๊ะเป๊ะเลยลางเทื่อ
อืม
ครับ
อ่าถ้าเฮาบ่กินเหล้าเมายาเขาสิฝันฝันแม่นนะ
โอ้ครับ อยู่กับการเฮารักษาศีลพร้อมเนาะครับเนาะ
โอ้
แม่นครับ
อืม
ผู้เทวดาพี่สางเพิ่นก็สิมาอยู่ใกล้เฮาแต่เฮาบ่กินเหล้าบ่
ครับครับ
ครับ
กินหยัง
พี่พี่เขียวก็คือขายขนมนะพี่เนาะ
ครับ ขายขนมหวาน
ขายขนมหวาน ส่วนมากขายอยู่โซนไหนพี่
ครับ ผู้ราคาทั้งบ้านแดงเหรอครับ
บ้านแดงพี่บุญรักษ์ไปนู่นนะครับเนาะ
ครับ โค้งมาเนี่ยบ้านนายมมาเนี่ยครับ
โอ้ภายในเขตหนองหานเราเนี่ย
ครับก็โค้งไปพุ่นครับผมเสาแน่ครับโค้งขึ้นมานะครับ
อืม ครับ
ครับ
อ๋อพี่น้องท่านไหนเห็นพี่เขียวขี่รถสามล้อนะ
ครับ
ไปขายขนมก็โบกซื้อ
เป็น พ่วงข้าง
ครับ
โอ้สามล้อพ่วงข้างครับ
ขอเลข
อืมอืม
ขอแนวทางนะครับเนาะ
อืมขอแนวทางได้ครับ
ครับ
โบกเอาโบกเอาเลยอยู่ข้างทาง
ก็ ไป ครับก็ฟังไว้เป็นแนวทางแต่ว่ามันก็เขาอีหลีเด้คนเนี่ยครับ
ครับ อืม อืม ครับ
เขาเขาหาสามตัวเขาสองตัวครับ
เขาหอดสามตัวสองตัวสามตัวเข้ากระตัดเล่นเอาเนาะครับเนาะ
ครับ ส่วนหลายจะเป็นข้างบนครับเนี่ย
ครับ โอ้ เป็นบนนะครับ
หายแต่ข้างบนครับเนี่ยแต่ถ้ากับซื้อล่างมานะครับ
อืม ครับผมครับ
กันไว้กันไว้
กันไว้เนาะอืม
ตัดซื้อ
เพราะว่า
ซับหน้าซับหลังซื้อ
อืม
ครับ
อย่าลืมว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน
อืม
เออ แม่นอีดีเนาะ เอาขึ้นให้น้ำแน่ครับกับ FC
หนึ่งหกสี่มาตัวเดียวเลยนะครับเนาะหนึ่งหกสี่เนี่ย
หกกับเก้าอืมตัวเดียวกันเด้
ครับ ตรงๆเลยครับนะ
หนึ่งหกสี่
ครับตรงๆเลย
ส่วนหกเก้าห้านี่คือเป็นเบอร์โทรท้าย
ถ่ายเบอร์โทร
อันอันอันนี้
เบอร์โทร
ใหม่
เบอร์ที่ผมไม่ซื้อหรอกครับ อันนั้น
ครับเบอร์โทรเฉย
แต่ได้มานี่คือได้โชคค่ะ
ครับมันจะเป็นแปลกๆว่าเขาไปนอนโล่งมาแล้วมันมีสิมีผู้โทรเอาโศกมาให้เรา
อืม โอ
โอ
อืม
้ เบอ้ร์โทรนี่รับทรัพย์
ครับ
กับว่าแน่เด้อค่ะเนาะ
อันนี้เป็นเบอร์ของอาจารย์จันลักษณ์
วงกลมวงกลม
อืม
ครับ
กับว่าแน่แล้วเนาะ
ครับ
อ่า FC สิบ่งงของพอไหวบ่เนาะบัดเนาะ
ค่ะ
อันล็อกล็อกไว้ครับเนี่ย
หึ
ล็อก
ยัง
ว่างค่ะ
โทรศัพท์ไป
ยัง
ไอ้
ยังครับยังครับ
ยังฟังอยู่
บัดนี้ มื้อนี้ก็คือ ประวัติปูท่าซ่าน
ปูทาซานวันนี้ผมจะมา
ค่ะ สิพาปูค่ำสิงเพิ่นมาขอโศก
ปู มาขอ
ก็ขอนักเลงน้ำเพิ่น
ค่ะเว้าให้ฟังพ่อย่อๆเนี่ยค่ะปูท่าซ่าน
มาขอเลข เป็นที่ของพี่เขียวด้วยครับ จังหวะพอดี
อืมเป็นที่ของเพิ่น
ครับ
อืมครับ
ครับ
แต่ว่าปูมาบ่ท่านฮอดถาม
ผมว่าวันฮอดเฮาก็เลยอ่า
เป็นจังไดค่ะ ปูท่าซ่านนั่น
ผู้ท่าสั้น
ค่ะ
แล้วก็ให้มาให้โชคเรื่อยนะครับเนี่ยแต่ไปขอแล้วแล้วก็ให้
อืม
อืม
มาให้ในความความฝันนะครับเนี่ย
อื
ผู้ท่าสั้นนะ
อืม
ม
ครับ
ก็สิ
คือ
จั่งใดล่ะเราก็ขึ้นมาเอิ้นเฮาจั่งซี้นะความฝัน
อืม
เอิ้นเฮามาบอกเป็นตัวเขาขอเป็นตัวเพิ่นก็ให้เป็นตัวปู่อยู่นี่
ครับ
ครับผม
อืม
ให้เป็นหาให้เป็นปัญหาก็ก็ให้เป็นเขาขอเป็นปัญหาก็ให้เป็นปัญหา
อื
อันนี้
มปู่เพิ่นให้โชคดี
อืม
ครับ
ก็คือวันนี้พี่เขียวจะมาฟังว่าตัวเลขหนึ่งหกสี่เนี่ย
ครับ
ของพี่เนี่ย
ครับ
จะตรงกับปู่ซาทานไหมนะครับเนาะ
ครับ
โอ
แม่นครับ
ว่าจะตรง้กันไหม
ค่ะ
แม่นครับแม่น
ค่ะ
ใช่ไหมครับ จุดประสงค์
จุดประสงค์ครับ
โอเคครับ
ค่ะ
อืมครับผม
เอาขอบคุณพี่เขียวหลาย ๆ เด้อค่ะ
ครับขอบคุณ
ครับ
เดี๋ยวรอ
พี่เขียวครับผม
ครับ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 
รอปูเด้อค่ะ
ครับครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณค่
จักหน่อยเนาะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณ
ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของพี่เขียวเนาะค่ะพี่น้อง FC ก็หกเก้าหานี่คือไอ้ถ่ายโทรศัพท์แกเนาะค่ะเบอร์โทรแกอ่าเป็นเบอร์ใหม่เนาะค่ะ เป็นเลขถ่ายค่ะ ค่ะ แต่ว่าเลขลับของเพิ่นนี่ค่ะ คือเขาส่งมาให้แล้วค่ะพี่น้อง FC หนึ่งหกสี่เพิ่นว่าเขาทุกงวดค่ะส่งมายามได้เขาทุกงวดค่ะพี่น้อง FC กับพิจารณาเบิ่งค่ะกะหกกับเก้ากับตัวเดียวกันเนาะค่ะแอดก็ได้กลับหัวให้ค่ะเป็นหนึ่งเก้าสี่นำค่ะพี่น้อง FC ค่ะก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะค่ะงวดอ่าที่แล้วเพิ่นก็เขาสามโตตรงเนาะค่ะพี่น้อง FC เพิ่นก็เขาแปดหกเจ็ดนั่นเองค่ะพี่น้อง FC ค่ะ เพิ่นก็โซ่หลักฐานว่าเป็นทองเส้นหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง FC เพิ่นก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะก็แคปหน้าจอไว้ค่ะทางช่องก็เสนอเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดค่ะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะพี่น้อง FC ค่ะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ค่ะการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนำกันค่ะในคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย สุขุสุขคนเด้อค่ะ มีโชคมีชัยสุขุสุขคนค่ะ ค่ะคลิปนี้แอดก็จะขอลากันไปก่อนค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะกราบสวัสดีค่ะ